นี่ครับ หอมมากๆ ครับผม ทอดกันสองฟองนะครับผม จัดหนักๆ ครับผม
เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม วันนี้มาเจอกันแล้วครับผม กับเอ๋ซ่า ชวนแดก มาแล้วครับผม วันนี้ได้ยินเสียงโก๊กโก๊กกักกักเห็นหมูครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับ แม่ครัวทำอะไรนะครับผม วันนี้คงจะลาบกินหรือเปล่า วันนี้หยังอยู่ครับผม
ลาบเนื้อเจ้า
อ๋อ วันนี้ลาบกินกาครับ ว่าอย่างครับ
อ๋อ นี่จะแป๋งกะเพราเนื้อเจ้า
วันนี้ โอ้โห ของโปรดเลยครับผม นี่กะเพราเนื้อนะครับผม ของโปรดของเอ๋ซ่านะครับผม นี่เมนูประจำกายนะครับผม ผัดกะเพรากำลังลาบนะครับผม เดี๋ยวครัวลาบกันนะครับผม เจอกันต่อไปนะครับผม นี่ครับผม ตอนนี้กำลังคั่วนะครับผม พริกเพื่อจะมาตำนะครับผม อันนี้แบบเผ็ดๆ แล้วครับผม เดี๋ยวเราคั่วพริกเสร็จแล้วเรามาตำกันเลยครับผม นี่ครับผม เราคั่วพริกเสร็จแล้วครับผม นี่ครับ หอมครับผม นี่ครับพริกที่เราคั่วครับ หอมนะครับผม ตำครับผม กลิ่นนี่แบบฉุนเลยครับผม เตะหูดังเลยครับผม เดี๋ยวเราตำสักครู่นะครับผม เรามาผัดกะเพราเนื้อกันเลยครับผม แบบเผ็ดๆ จัดจ้านครับผม ตอนนี้ก็นี่ครับผม สับเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็คั่วพริก ตำพริกใส่หอมเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปกำลัง นี่ครับผม เด็ดใบกะเพราอยู่ครับผม นี่ครับผม นี่ใบกะเพรานี่ยังมีความเผ็ดอยู่นะครับผม นี่ครับผม ใบกะเพราครับผม เดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปแล้วครับผม ว่าจะทำอย่างต่อนะครับผม นี่ได้สามอย่างแล้วครับ ครับผม นี่ขั้นตอนต่อไปครับผม ซอยถั่วฝักยาวครับผม หรือว่าบ่าถั่วนะครับผม นี่ครับผม ผัดกะเพราเนื้อนี่จะบ่มีหอมหัวใหญ่นะครับผม ใส่หอมเตียมแตนครับผม ถ้าใส่หอมหัวใหญ่คือผัดกะเพราหมูนะครับผม นี่ผัดกะเพราเนื้อนะครับผม นี่ถั่วฝักยาวครับผม เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับผม ในการทำครับผม นี่เครื่องปรุงมีน้ำมันพืชนะครับผม ซีอิ๊วดำครับผม พริกไทยครับผม นี่คือซอสหอยครับผม รสดีครับ แป้งหวานครับผม แล้วก็นี่ครับผม น้ำตาลปี๊บครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับผม มา เรามาทำกันเลยครับผม เปิดแก๊สแล้วครับผม ต่อไปเราใส่น้ำมันพืชลงไปครับผม นี่น้ำมันพืชนะครับผม นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม พริกนะครับผม ที่เราตำแล้วนะครับผม ตำกับหอมเตียมนะครับผม เอาไปคั่วนะครับผม คั่วกับน้ำมันที่เราตำเมื่อกี้นะครับผม คั่วจนหอมนะครับผม ลงไปครับผม ใส่เนื้อลงไปแล้วครับผม ใส่น้ำเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับผม กลิ่นหอมมากๆ ครับผม ดูพริกครับผม ต่อไปครับผม ใส่ซีอิ๊วครับผม ซีอิ๊วขาวครับผม ปรุงรสนะครับผม ต้องเปิดไฟกลางๆ นะครับผม บ่ต้องเร่งเยอะนะครับผม ผัดไปครับผม เอาจนเนื้อมันสุกเนาะแม่เนาะ
เจ้า
นี่พริกกับเนื้อเข้ากันนะครับผม เราดูขั้นตอนต่อไปนะครับผม ผม อันนี้ขั้นตอนต่อไปครับผม นี่คือน้ำตาลปี๊บครับผม หรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับผม ใส่เล็กน้อยนะครับผม นี่เพิ่มความอย่างแม่ครับ
ความกลมกล่อมเจ้า
ความกลมกล่อม ความมันเนาะ ความหวานนะครับเนาะ
เจ้า
นี่ครับผม ผัดไปเรื่อยๆ ครับผม อันนี้สูตรบ้านเอซ่านะครับผม ครับ ต่อไปเป็นมะถั่วครับผม หรือว่าถั่วฝักยาวครับผม ใส่ลงไปนะครับ ใส่น้ำอีกนิดหนึ่งนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆ นะครับผม ต่อไปครับผม รสดีครับผม นี่เพื่อความอร่อยครับผม นี่ผงชูรสครับผม เพื่อความกลมกล่อมครับผม นี่ ต่อไปครับผม พริกไทยครับผม นี่ก็คือซอสหอยนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆ ครับผม หอมมากๆ ครับ FC ครับผม ดูครับ ผัดกะเพราเนื้อครับผม ครับผม ผัดคั่วมาจนมาถึงให้มันหอมหยอบๆ แล้วครับผม ต่อไปครับผม ใบกะเพราครับผม หอมมากๆ ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม ซีอิ๊วดำครับผม หยอดนิดนึงครับผม เพื่อสีสันนะครับผม เอาแล้วครับผม อีกแล้ว อีกครับผม โอ้โห เตะเข้าจมูกครับผม ผม นี่ครับผม ผัดกะเพราเนื้อสูตรบ้านเอซ่าครับผม ปรุงรสเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม FC ทุกท่านครับผม ไป นี่ครับผม ผัดกะเพราต้องคู่กับไข่ดาวครับผม นี่จัดไปสองฟองเลยครับผม ไข่ดาวครับผม ใหญ่ๆ เลยครับผม เดี๋ยวมาทอดกันนะครับผม นี่ครับ ใส่น้ำมันลงไปครับผม เพราะว่าไข่ดาวนี่มันคู่กับผัดกะเพราครับผม เดี๋ยวรอสักครู่น้ำมันเดือดแล้วเรามาทอดไข่ดาวกันเลยครับผม มันร้อนแล้วครับผม ใส่ลงไปแล้วครับผม นี่ครับ ทอดกันสองฟองนะครับผม จัดหนักๆ ครับผม ไข่ดาวครับผม นี่ครับผม ผัดกะเพรานะครับผม ต้องคู่กับไข่ดาวครับผม ขอตัวทอดไข่ดาวสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเรามากินกับจัดจานกัน มากินกันเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับผม เจอกับผมกับเอซ่าชวนแดกมาแล้วครับผม มาแล้วครับผม นี่ก็เป็นเมนูนี่ครับผม ต้องเตาขึ้นครับผม กิ๋นของลำๆ ต้องไว้เปิดถ้วยครับผม มือ นี่ก็เป็นเมนูผัดกะเพราเนื้อครับผม มีไข่ดาวนะครับผม สองฟองติดกันนะครับผม ก่อนจะกินนะครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านที่กดติดตาม กดซับสไครบ์ผมได้มานะครับผม ไม่ว่าต่างประเทศก็ดี ย่านอาเซียนก็ดี หรือประเทศไทยก็ดีครับผม ทั้ง 77 จังหวัด ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม เอามาลุยกันนะครับผม กะเพราเนื้อครับผม แบบล้นๆ ครับผม แบบภูเขาไฟนะครับผม นี่ เขาเยอะๆ ครับผม อันนี้สูตรบ้านเอซ่านะครับผม นี่ มาลุยกันครับผม FC ครับ ซอกข้าวซอกป๋ามากินครับ ครับผม กะเพราเนื้อนะครับผม น้ำมันต้องหยัดครับผม คั่วมันต้องหยัด ต้องใส่พริกแห้งคั่วครับผม จะได้หอมๆ นะครับ จะมีความเผ็ดครับผม อ๋อ โคตรอร่อยครับผม อร่อยมากๆ ครับผม ดูครับ โคตรเยอะครับผม แบบสวดๆ เลยครับผม โรยข้าวไปครับ เอาข้าวใส่ในถ้วยแล้ว แล้วก็กรอกลงไปครับผม จะนูนเข้ามาข้าวเนาะ แล้วเราผัดกะเพราเนื้อครับผม โรยหน้าครับผม สุดยอดครับผม ถั่วแล้วครับผม หั่นหมอกพอดีพอดีหมอกยา เอาผัดไปคั่วไปครับผม หมอกให้พอดี บ่ต้องมาลุ่มล้ำเลยนะครับผม มันจะมีความกรอบอร่อยครับผม เนื้อนะครับผม มันต้องลาบละเอียดนะครับผม ถ้ามันเป๋นมันเป๋นอย่างนั้นมันจะมีความเหนียวนะครับผม อันนี้ครับผม นุ่ม เหมาะครับผม เนื้อมันจะมีความเด้งครับผม หนักหนักครับผม แต่มันบ่เหนียวนะครับผม อร่อย ใบกะเพราเลยครับผม ถือว่าเยอะมากๆ ครับผม เพราะกะเพราเนื้อครับผม มันต้องเผ็ดครับผม จะลำ น้ำพริกแห้งนะครับผม คั่วครับ สุดยอดครับผม ช่วงนี้สารภีบ้านผมนะครับผม น้ำท่วมครับผม แต่ผมอยู่ตำบลสันทรายนะครับ ก็มีท่วมกับทางใต้ครับผม แต่ที่ผมนี่ก็เล็กๆ น้อยๆ ครับผม ไม่เยอะครับผม เหงื่อออกแล้วครับผม ฮ้อน เผ็ด สุดยอด สุดยอดครับผม โอ้ เหมาะครับผม สุดยอดครับผม ผัดกะเพราเนื้อครับ แม่ครัวนี่สุดยอดแล้วครับผม นิ้วเดียวบ่ปอ เอาไปสองเลยครับผม สุดยอดครับผม มี 10 นิ้วก็เอาหื้อ 10 นิ้วแล้วครับผม สุดยอดครับ เหมาะ มีความเผ็ดความหอมเนาะ บ่มีน้ำมันเยอะนะครับผม มันแห้งเนาะ มันบอกบรรยายบ่ถูกครับผม เครื่องนี่เน้นๆ ความเผ็ดนี่บ่ต้องพูดถึงครับผม มันต้องจัดจ้านครับผม ผัดกะเพราเนื้อนะครับผม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ขอกดติดตาม กดซับสไครบ์ผมนะครับผม ครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผม อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกับเอ๋ซ่า ชวนแดกต่อๆ ไปนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าผมจะมาทำอะหยังนะครับผม โปรดติดตามชมนะครับผม หรือว่าผมมากิ๋นหยังนะครับผม ตอนท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับผม เหมาะ เหมาะ